สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนรายการทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ เพราะว่าครบ 7 วันแล้วนะคะ ที่หมิวเนี่ยไป swab หาเชื้อโควิด -19 แล้วปรากฏว่าผลก็ออกมาเป็นบวกนะคะ อาการภาพรวมตอนนี้ก็ไม่มีไข้นะคะ ไม่ไอ ไม่เจ็บคอ ไม่มีผื่นตามเนื้อตามตัวแล้ว แล้วก็ไม่เจ็บ ไม่ปวดตามตัวด้วย คือมันต้องเล่าว่า คืออาการก่อนหน้านี้ของหมิวคือมีไข้สูงมากนะคะ แล้วก็จะเจ็บตามเนื้อตามตัวเหมือนกับเวลาที่เราเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะ มันจะเจ็บมาก แต่ว่าโควิดหมิวว่ามันเจ็บกว่านะ คือมันลุกไปไหนไม่ได้ แล้วก็อาเจียน ทานอะไรไม่ได้ มีไข้สูงนะคะ แต่ว่าอาการตอนนี้ภาพรวมก็คือแทบจะไม่เหลืออาการอะไรแล้ว ก็คือไม่เจ็บตามตัวแล้ว แต่ว่ายังมีผะอืดผะอมบ้าง ทานอาหารได้น้อย แล้วก็ มีผะอืดผะอมบ้าง แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าอาเจียนออกมานะคะ ภาพรวมถือว่าดีมากๆ ส่วนจมูกนะคะ จมูกก็กลับมาได้กลิ่นแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้คือไม่ได้กลิ่นอะไรเลย คือเชื่อไหมหมิวมาโรงพยาบาลคือพยายามดมทุกอย่างรอบตัวแบบดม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  แต่มันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็คือหมิวก็ยังพยายามดมอยู่ แต่ว่า มันกลับมาได้กลิ่นแล้ว ก็แปลว่าจมูกหมิวก็คือกลับมาค่อนข้างที่จะเกือบปกติแล้ว อาจจะกลิ่นจางๆบ้าง อาจจะยังแบบไม่ได้ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นเยอะ ลิ้นรับรสแล้วนะคะ ทานอาหารได้ค่อนข้างเยอะกว่าเดิม เยอะเลย งงไหม ก่อนหน้านี้ทานได้น้อย แต่ตอนนี้ทานได้เยอะกว่าเดิม เยอะเลยนะคะ แล้วก็ ปอดก็ดี ปอดเชื้อไม่ลงปอด คือตอนนี้เนี่ยหมิวอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิต คือหมิวไม่แน่ใจว่าอย่างโรงพยาบาลอื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่ว่าอย่างที่นี่เนี่ย วันแรกที่หมิวมาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็มาเจาะเลือดไปนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเข้ามาเอ็กซเรย์ปอดอยู่ เกือบทุกวันนะ จริงๆก็ 3 วันติด ตอนนี้ก็เว้นไปนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็แจ้งว่าปอดเราเป็นยังไงบ้าง คุณหมอก็บอกว่าปอดค่อนข้างสวย ปอดไม่ได้มีปัญหา เชื้อไม่ได้ลงปอด ตรงนี้ก็จะไม่อันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยหมิวก็ไม่ต้องรับยาต้านไวรัสนะคะ ก็ ทานยาตามที่คุณหมอสั่งเข้ามา ก็จะมียาลดไข้ตามอาการเลยค่ะ ยาแก้ ไม่ใช่แก้ไอสิ เพราะหมิวไม่ไอ ยาแก้ปวด ยาลดไข้ ยาลดน้ำมูก ยาแก้อาเจียน ยา แก้แพ้เพราะว่าหมิวผื่นขึ้นทั้งตัวนะคะแล้วก็ยาลดน้ำมูกแล้วก็วิตามินซีด้วยหลักๆก็คือจะประมาณนี้นะคะคุณหมอก็จะเอายามาแขวนไว้หน้าห้องไม่ได้เข้ามาข้างในแล้วก็เอาข้าวมาวางไว้ให้หน้าห้องแล้วก็จะแบบเหมือนคอลเข้ามาในห้องอะไรอย่างเงี้ยหมิวก็จะไม่ได้เจอกับคุณหมอโดยตรงนะคะก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้อาการหมิวค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นเยอะมากๆนะคะอีกไม่นานก็คงจะได้กลับไปเจอกันหน้าจอทีวีนะคะถ้าเกิดว่าครบ 14 วันหลังจากที่พักฟื้นไปก็จะพ้นระยะที่เชื้อเนี่ยมันจะ แพร่ได้นะคะหมิวก็จะสามารถกลับไปทำงานได้ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านเลยนะคะที่ส่งความห่วงใยเข้ามานะคะแล้วก็ส่งกำลังใจเข้ามาหมิวรับรู้ทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณไปยังบุคลากรทางการแพทย์ที่ เหน็ดเหนื่อยมากๆเพื่อคนไทยแล้วก็ทุกๆคนที่ป่วยนะคะคืออยากจะขอบคุณไปยังบุคลากรทางการแพทย์จริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลทีมสาธารณสุขผู้ช่วยอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เสียสละมากๆเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคนเหนื่อยมากก็อยากจะฝากแฟนๆรายการทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเราไม่รู้เลยว่า ด้านนอกเนี่ยเราเดินสวนกับคนนั้นคนนี้เนี่ยเขามีเชื้อหรือเปล่าคนที่เราไม่คิดว่าเขาจะมีเชื้อปรากฏว่าเขาก็รับเชื้อมาโดยที่บางทีเขาไม่ได้แสดงอาการด้วยซ้ำหรือว่าสถานที่ต่างๆพื้นผิวต่างๆที่เราไปสัมผัสเนี่ย เราไม่รู้เลยว่ามันมีเชื้อหรือเปล่าก็ขอให้ทุกๆคนดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ปราศจากโควิด -19 แล้วก็ช่วยกันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ